มีคนจะมาขอโทษคุณ เรามาดูซิเขาคนนั้นเป็นใครทำไมถึงต้องมาขอโทษคุณ เป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ มีคนจะมาขอโทษคุณ เขาจะขอโทษคุณเรื่องอะไร เรามาดูพลังงานไพ่กัน เป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ มีคนจะมาขอโทษคุณ เขาเป็นใคร ทำไมมาขอโทษคุณ เป็นคลิปแรนดอมนะ เป็นดวงโดยรวม มีคนจะมาขอโทษคุณห้ามใบนะ เขาเป็นใคร ทำไมถึงต้องมาขอโทษคุณ คนนี้คนเก่าๆของคุณนั่นเอง ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนเก่าๆของคุณ คนคนนี้ คนนี้ของคุณเป็นคนมีโก้มากมายคนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คนนี้เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นตัวเองสูงมาก คนมีโก้มาก King of Wands ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม The Tower ที่ผ่านมาคุณสองคนมีการทะเลาะกัน ที่ผ่านมาคุณมีการเดินออกจากกัน ที่ผ่านมาคุณมีความไม่เข้าใจกัน The Tower 10ถ้วยกรกฎพิจิกมีน ที่ผ่านมาคุณสองคนมีความสุขร่วมกัน ที่ผ่านมาคุณมีความสุขอย่างมากมายในครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา10ถ้วยกรกฎพิจิกมีน คุณมีความสุขกันมากมายในครอบครัวที่ผ่านมา ก่อนที่คุณมีการ หลังจากที่มีการทะเลาะกัน จากการที่ไม่เข้าใจกัน คนคนนี้ของคุณได้ออกจากกัน ได้เดินออกจากกันไป โดยที่ต่างคนต่างไป The Tower เวลานี้เขามีการเดินทางคนคนนี้ Nine of Pentacles ชาวธาตุดินประสบการณ์มังกร เจ็บปวดมากมายคนคนนี้ของคุณ จากการที่เขาทำไม่ดีกับคุณ จากการที่เขาทำผิดกับคุณ เขารู้สึกเจ็บปวดมากๆคนคนนี้ เขารู้สึกผิด ที่ผ่านมาเขานึกถึงความหลังกับคุณ มีครอบครัวมีความสุขมากมาย เวลานี้เขาทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณเจ็บ ทำให้คุณผิดหวัง เขาก็รู้สึกเจ็บเหมือนกัน คนคนนี้ เขาก็เจ็บเหมือนที่คุณเจ็บ จากการที่คุณสองคนมีการทะเลาะกันอย่างรุนแรง จากการที่คุณสองคนเดินออกจากกันไป เขารู้สึกเจ็บปวดมากคนคนนี้ ต่างคนต่างเจ็บปวด เรามาขยายไพ่นะ เขาคิดมากเขาคิดเยอะเวลานี้คนคนนี้เขาคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา เขาเดินออกจากคุณไปคนคนนี้ เป็นคนค่อนข้างที่จะ เวลานี้เขาคิดมากเขาคิดเยอะเขากังวลต่างๆนะคนคนนี้เขาคิดถึงคุณหนักมากนะ เขาจะเดินทางมาขอโทษคุณนะคนคนนี้ เขาอยากจะมาขอโทษคุณอย่างมากจากการที่เขาทำไม่ดีกับคุณที่เขาทำผิดกับคุณ มีการทะเลาะกัน มีการไม่เข้าใจกันเดินออกจากกันไป เวลานี้เขาอยากจะมาขอโทษคุณนะเขาอยากขอโทษคุณมากๆจากการที่เขาทำไม่ดีกับคุณคนคนนี้